สวัสดีครับผมวันนี้ เอาเจ้า C70 มาลอง เข็มไม้นะครับผมหลังจาก ทำมา ซ่อมมา ตอนซื้อรถมารถไม่วิ่งนะ นิ่งตึกเลยอยู่ที่ศูนย์ นี่ก็ทำการซ่อมแซมไปแล้ว กลับมาหมุนเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็เลยเอารถมาลองกัน ก็ไม่ได้วิ่งไกลวิ่งไกลนะครับผม เป็นถนนแถวบ้านหมู่บ้าน ถนนเลาะทุ่งนา ไปป่าไปสวนนะ ผมชอบถนนเส้นนี้มากๆเลยเพราะว่าเขาเพิ่งทำใหม่ เป็นถนนคอนกรีต ตัดผ่านทุ่งนา รถไม่ค่อยเยอะครับผมถนนเส้นนี้ แต่ก็เคย ขับฮาร์เลย์มาแล้วนะ ไม่ใช่สิชอปเปอร์ ไม่ใช่ยี่ห้อฮาร์เลย์นะ เป็น Street 600แต่ก็ยังไม่เคยขับแบบ จนแบบว่าไปทะลุ
ชอบบรรยากาศ
ถนนเส้นหลักเลย
มากเลย
วันนี้ก็เอาซีมาลองครับชอบถนนเส้นนี้ตรงที่ว่ามัน สองข้างทางเป็นทุ่งนานะเป็นป่าเป็นเขา ถนนที่ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านนะ นอกจากชาวบ้านที่ไป ป่า หรือว่าไปทุ่งนาไปสวนอะไรแบบนี้นะ ซึ่งถนนเส้นนี้เขาทำใหม่นะเพื่อที่จะข้าม สะพานนี่ใกล้ถึงสะพานแล้ว นี่เป็นสะพาน เมืองเก่าสามันตาที่เพิ่งสร้างเสร็จ ข้าม เขาเรียกว่าฝายบ้านแห่หรือว่า แม่น้ำแควสมง ผมจะจอดถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งผมก็เคยเอามาลง YouTube หลายครั้งแล้ว 2-3 ครั้งแล้ว บรรยากาศ ตรงนี้เขาเรียกว่าฝายบ้านแห่นะฝายน้ำล้น น้ำเยอะครับช่วงนี้ ฝนตกบ่อย เป็นหมายตกปลาชั้นดีของ คนในละแวกนี้นะครับผมแถวนี้ เดี๋ยวผมจะพาขับรถเลาะ ถนนแดงนะครับผม ถนนดินแดงเป็นหินกรวดนะครับผมเป็นถนนลูกรังนะ เพื่อที่จะไปดูหมายตกปลา ขับรถเล่นด้วยนะครับผม ซึ่งถนนลูกรังตรงนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็น ต้นไม้สองข้างทางเลาะ ป่าเข้าไปนะ บรรยากาศดีนะทุกคน เห็นไหมครับผมน้ำขึ้น ตรงนี้ โอเคไปต่อครับผม นอกจากลองไม้แล้วก็ มาลองรถด้วยบวกกับ ลองที่จับมือถือนะครับผม นี่ เป็นที่ จับมือถือแบบคล้อง หน้าอกนะ มาดูว่ามุมมันจะได้ไหมเวลาที่เราจะขับรถเล่นแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นมุม ที่เราได้นะ ถ่ายแนวนอนก็โอเคอยู่ มีสั้นๆนิดหน่อย ตอนที่ขับมาเมื่อกี้ ซึ่งวันนี้ก็จะไม่ได้ไปไกลมากมายนะผม ฟ้าเหมือนจะ ฝนจะลงแล้ว โอเคไปกันเลย เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะ นี่ซึ่งเขาถนนคอนกรีตเพิ่งทำมาสุดแค่นี้นะ นี่เป็นถนนคอนกรีตใหม่ๆเทใหม่ๆประมาณเกือบ1 ปีแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็นถนนดินแดง
โอ้ กระรอก
เลาะ ป่านะครับผมเลาะไร่ เลาะสวน เลาะทุ่งนานะ ขนานไปกับ แม่น้ำแควสมง นี่นะ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบเลย ชอบมาก บรรยากาศแบบนี้แหละ ไม่ค่อยมีรถวิ่งตัดผ่านมากมายนะครับ เหมาะกับการถ่าย คอนเทนต์ ขับรถเล่น <laughs> ก็จะมีรถที่เขามาตกปลา มาทุ่งมาสวนมาไร่นะครับผม มาดูทุ่งนานี่เขามาตกปลานะ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาเพื่อมาดู เขาตกปลากัน ซึ่งถนนเส้นนี้ผมก็ไม่เคยแบบว่าไปแบบสุดทางว่าจะไปทะลุเส้นไหนเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยววันว่างๆก่อน น้ำมันเต็มถังจะมาขับรถเล่นกันอีก นี่ก็มาขับรถเล่นดู ไมค์ดูเครื่องนะครับผมว่ามันวิ่งดีขนาดไหนนะครับผมสำหรับ C70 แต่ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับผม ทำหลายอย่างเหมือนกันตอนที่ซื้อมาใหม่นะครับผมก็ ติดพวกตะกรงตะกร้าตะแกรง หมดไปหลายพันอยู่ มีน้ำมันรั่วซึมตรงประเก็นก็เปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนอะไรไปใหม่ๆ เปลี่ยนประเก็นใหม่นะครับผมตอนนี้น้ำมันไม่รั่วไม่ซึมแล้ว จูนคาบูใหม่นะครับผมตอนมานี่ขับไม่ได้เลย เปิดคันเร่งนี้ดับ สตาร์ทติดแต่เปิดคันเร่งดับนะครับผม ทำการจูนคาบูใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับผม อะไรที่มันสั่นมันคลอนมันดังก็เปลี่ยนใหม่หมด ดูดีครับผมเส้นทาง ธรรมชาติ ป่าล้อมรอบ
ไหนเนาะ
เดี๋ยวผมวันหลังนะผมจะมาตั้งใจว่าผมจะขับให้สุดเส้นทางเลย มาลองดูกันแต่จะไม่เอาซีมาหรอกครับผม
ลื่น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 
กลัวน้ำมันหมดข้างทางนะผมก็จะเอา R15 มาก็ได้นะผมเติมแบบเต็มถังแล้วก็เลาะไปเลยนะครับผม ถนนเส้นนี้ แล้วก็ถนนคอนกรีตที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผม ก่อนที่จะขึ้นสะพาน ผมก็จะเลาะให้สุดทางเลย นี่นะครับผมบรรยากาศ สองข้างทางบรรยากาศดีนะครับผม ฝนเพิ่งหยุดตกไป แต่ฟ้าเหมือนจะมาอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเจอฝนกลางทางไหม บรรยากาศสองข้างทาง ขับผ่านมาเมื่อกี้เจอกระรอกด้วย ป่าอุดมสมบูรณ์ครับผม นี่
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับผม ชอบมาก เหมาะกับการขับ เจ้า C70 รถโบราณคลาสสิกคันเก่าๆนะครับผม เลาะทุ่ง เลาะสวนเลาะไร่ ชื่นชมธรรมชาติสองข้างทาง ไปเรื่อยๆเลยครับ ถึงแล้วครับผมมาดูเขาตกปลากันครับผมว่า จะได้ไหม วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับผมถ้าวันหยุดคนจะเยอะกว่านี้นะ มาถามคุณลุงดูว่าคุณลุงจะได้ไหม
ได้ไหมครับ
คุณลุงบอกว่าได้อยู่ นี่นะครับผมเขาก็จะตกรอบนี้แหละ โอเคไปต่อกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าดูฟ้าดิเริ่มจะมืดแล้ว วันนี้ก็
บรรยากาศ
เลิกงานมานะครับผม7 โมง ก็เลยหาเลาะ ชมบรรยากาศ ขับรถเล่นครับ
ขับรถ ดูธรรมชาติครับ
เดี๋ยวหาวันว่างๆก่อน มาทำคลิปขับรถเล่นกันอีก
เลาะ แถวแถวหมู่บ้าน โอเคไปต่อ
เอาแบบเต็มระบบเลย
เลาะทุ่งเลาะทุ่ง บรรยากาศดีว่ะ ถ่ายรูปสักหน่อยนะ โอเค ไปต่อ เออฝนตก ฝนตกแล้วทุกคน <laughs> ไปถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว เสียงมืด
เลาะทุ่งเลาะทุ่ง เออ ฮ่า